เฮ้ยเกะกะเลยวะ ไม่เห็นแล้วคนทำงานอยู่เนี่ย มาเดินเกะกะอะไรแถวเสาเนี่ยจะสิงยังไง หน้าตาไม่มีอนาคตเลย นี่เอาไป สมัครงานซะหน้าตาจะได้มีอนาคต เจอแต่คนโง่ๆ
อืม ท่าทางจะไม่ได้เรื่องละมั้ง
ไม่เป็นไรพ่อ มีคู่แข่งอย่างนี้มันถึงจะสนุก
โอ้ลำพังจีบก็แย่อยู่แล้วยังมีไอ้ตีหล่อเข้ามาอีก ทำไมไม่เสกให้รักกันไปเลยจะได้จบๆไป ฮัลโหล
ฮัลโหล นี่บ้านคุณหม่ำใช่ไหมคะ
ครับ คุณฟ้าเหรอครับครับผมหม่ำครับกำลังพูดครับ มีอะไรผมรับใช้ครับ
ฟ้าเบอร์ที่ไหนแม่มาเกิดเก้ามึงได้ดิมึงจำเสียงแม่มึงไม่ได้ติฮะ
โอ้ยโทษมากอย่างแม่ เปลืองค่าโทษสารอีกอ่ะ
โอ้ยแม่คิดฮอดโทรมาบ่ได้ติลูกหลา
อืมว่าจำเป็นว่าต้องโทษมากหรอก เออแม่ เออตอนแม่มีผมนี่ แม่มีร่างอย่างบอกเหตุว่ามีมีมีฝันอีหยังบ่
มี ฟันมาเล่นไฮโลแล้วลูกตองกะกิ่งก็ไม่ได้ท้องแม่มึงก็เลยออกมาหัวเรียมๆนี่ได <laughs> อุ้ยถึงใจ <laughs>
แม่
เฮ้ย
เอาเล่นเบ้าหัวอยู่หันละ ผมได้งานเลยเด้อ
เรางานที่ใดนี่มันเป็นงานอหย่างละลูก
ก็ เป็นงานเจ้าหน้าที่สถิติแม่
ฮะเจ้าหน้าที่เก็บกระติกมาดิ
เก็บกระติกอีหยังในสถิติ
ได้งานแล้วก็ตั้งใจเฮ็ดงานทวงพอสิ้นปีแล้วก็สิได้โดนัท
เอ้า โดนัทอหย่างเขาเอิ้นโบนัส
เฮ้ยแม่เล่นมุกลูก <laughs>
หึถ้าผมมารับมุกให้เด้
มุกกับแป้งขันนี่แหละลูก <laughs> เออว่าแต่ว่าเจ้าหน้าที่เก็บสถิติเนี่ยมันเกี่ยวอีหยังกับคนซื้อฟ้าล่ะลูกฮะฮะฟ้าฟ้านี่มันเป็นไผ
ก็ เป็นผู้หญิงนะแม่สร้างตัวผมหลงปากแม่
โอ้ยแม่บอกแล้วแม่บอกแม่อาบน้ำร้อนมาก่อนเด้บัก ผู้หญิงกรุงเทพมันไว้ใจบ่ได้ลูกแม่ ขั้นสิเอาเด้อมันต้องลูกเฮิง
อะไร อายุ
งานง่ายๆอย่างเงี้ยคุณทำไม่ได้ แล้วคุณจะไปทำอะไรกิน คนในงานมี สองพันกว่าคน คุณกดขึ้นมา สี่พันกว่าคนเนี่ยคุณทำได้ยังไง
ผมขอโทษครับ
คุณขอโทษและทำให้งาน